ผมอยากได้ลูก ผมอยากมีลูก ผมพูดต่อหน้าไปนะครับ ป สี่ พุ่นล่ะครับ แต่ ป สี่ ป ห้า ผมก็เรียนมาเรื่อยๆแต่ว่าก็บ่ได้บังคับบ่ได้ร้องไห้นะครับบ่ได้ฝืนใจครับอืมอันนี้จริงครับ ห้า ป หก ป สี่ ป ม สาม ครับ
สำนึกผิดอยู่แม่นบ่
ครับสำนึกผิดครับเพราะผมล่วงเกิน
บัดบัดนี้เจ้าเฮ็ดหลานจักคนเดียวเฮ็ดแต่คนใหญ่
เอาแต่เอาลูกเท่านั้นครับ
เฮ็ดแต่คนใหญ่แม่นบ่
ครับเฮ้ย
รู้ไหมผมจะบอกเนี่ยแกแก
โอ
เฮ้ย
้ยยอมานี่พี่นี่
เฮ้ยบ่ตายแล้วนะลูก
โอ
มันจะพาเข้าห้องขังไป
้
ผมอยากได้ลูก ผมอยากมีลูก ผมพูดต่อหน้าไปนะครับ
อยากมีลูก
อยากเลี้ยงลูกครับ ผมได้เลี้ยงลูกแต่คนอื่นครับอ่าผมไม่ได้เลี้ยงลูกตัวเองเลยครับนี่จริงครับ
อยู่อยู่กับยายก็คือไม่ไม่สามารถให้ลูกได้
สามครับสามเกือบสามสิบปีแล้วครับ
แล้วเคยมีภรรยามาก่อนไหมเคยมีลูกมาไหมเคยมีลูกไหม
เคยเคยครับเคย มีครับ แต่
อ้าว
ลูก
พ่อตาเขาผลักดันออกครับ
ก็เลยไม่ได้เลี้ยงลูก
ลูก
ไม่
ลูกกี่คนลูกกี่คนลูกแท้ๆกี่คน
อยู่บ้านเซินนี่แหละครับใกล้ๆ คนเดียวครับ
ผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิงครับ
อายุ
สามสิบแล้วครับ
แล้วได้เจอกับลูกคนนั้นอยู่ไหมหรือ
เขาก็มาหาอยู่ครับ
มาหาอยู่แล้วมีหลานกี่คน
ครับ
เขามีลูกหรือยังคนนั้น
มีมีแล้วครับ มีหลานแล้วครับ ยังไม่รู้ครับ
อืมอยากเลี้ยงลูก
เลี้ยงแต่ให้คนอื่นนะครับ ไม่ว่าไปงานไหนก็เหมือนกันนะผมลำบากครับเด็กนะแต่ไม่เคยทำลายนะครับ อันนี้จริงนะครับ ไม่คิดเลย แต่ว่าเขาก็ผลักดันผมก็ออกไปครับ แต่ว่าผมบ่ออกเพราะผมเฮ็ดผมสิเฮ็ดให้ดี
อืม
อืมให้ลูกได้อยู่ได้กินได้ลูกเมียได้สมบูรณ์แบบผมซื้อสังกะสีไปว่าสิไปเท
ไม่ตอนนี้ที่คุยกับยาย
ตอนนี้
อืมจริงครับ
ตอนนี้ตายอรับสารภาพทุกข้อหา
ครับ
ไปแอบมีอะไรกับน้องนี่ตั้งแต่เมื่อไหร่
แต่ป ป สี่พุ่นล่ะครับ แต่ ป สี่ ป ห้า ผมก็เรียนมาเรื่อยๆแต่ว่าก็บ่ได้บังคับนะครับ แต่ว่าเด็กมันก็มันก็ให้ครับนะ
อ๋อเด็กก็ร้องอยู่ใช่ไหม
คือหมายถึงว่าอืมบ่ได้บ่ได้ร้องไห้นะครับบ่ได้ฝืนใจครับอืมอันนี้จริงครับพ่อสิปรับปรุงเบิดทุกอย่าง แต่ว่าให้มีโอกาสแด่ อืมพ่อก็ดูแลคือเก่าแหละล่ะ ทุกคน
เชื่อบ่ว่าผมโทรหาแม่แม่ก็ให้แบบนี้แหละ แม่นะฮักพ่อหลาย แม่นะจนจนสิเป็นลมนะคาโรงพยาบาลนะพ่อฮู้บ่
ไม่
แม่ให้เลย แม่ให้ขึ้นกลางโรงพยาบาลเลยผมโทรบอกแม่นะ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆสาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางค่ะ